โยโยโย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูรายได้จาก EyeEm กันอีกเหมือนเคยนะครับอ๋อเมื่อคืนนี้มีอีเมลเข้ามาโอ้โหเพียบเลยนะครับ ผมก็ยอมรับว่าตกใจนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาดูนะครับว่าจริงๆแล้วได้รายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็เข้าไปที่ EyeEm เลยแล้วกันนะครับ ไม่เตรียมตัวให้พร้อมเลย ตอนนี้นี่ โอเค แล้วก็มาดูนะครับว่าผมขายรูปไหนได้บ้างนะครับสำหรับงวดนี้แล้วก็ขายได้ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้สำคัญมาก เพราะว่า เออทุกๆคนเราก็ลงทุนเงินใช่ไหมครับ เราก็อยากจะมีอะไรที่คุ้มค่าโอ้ยขายได้สิบห้ารูปเองว่ะ เราก็ต้องอยากจะรู้โอ้ยคราวนี้สามร้อยเก้า ยู เอส ดอลลาร์ครับโอ้โหในที่สุดผมก็ทะลุ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์แล้วเอามาดูกันนะครับว่าผมขายรูปไหนได้บ้างนะครับอ่าเอามาเลยนะครับเอาห้าห้าคราวนี้หาขายได้สิบห้ารูปนะครับแมวร้องชิบหายก็มาดูกันว่าขายได้รูปไหนได้บ้างนะครับโอ้โหความรู้สึกเหมือนถูกหวยอะรวยรวยชัดๆ <laughs> อันนี้ครับนกคาสวารีครับอ่าแล้วก็อันนี้โอ้โหนี่เครื่องปั๊มน้ำแถวๆบ้านเลยนะครับ คนไร้สาระเลยมีคนไลค์สามสามไลค์เองนะครับแล้วก็ดาวน้อยฟอนนานนะครับอันนี้ใช้เลนส์ยี่สิบแปด เอ เอฟ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ของ Nikon นะครับผมซื้อมามีคนห้าไลค์เองอะ่ะแต่ก็ได้ตังค์นะผมซื้อเลนส์เนี่ยมา สามหมื่น นะครับขายไปได้ เจ็ดหมื่น <laughs> ฮูดของมันผมซื้อมาพันหนึ่งขายได้ พันสอง เอ้ย หกพันสี่ นะครับรูปนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นโต๊ะชายหาดนะครับอันนี้ครับโอ้โหพระเจ้าจอร์จหน้าพารากอนนะครับเป็นลานจอดรถนะครับผมเดินเห็นปุ๊บอ๋อพี่คนนี้แม่งยืนดูอะไรอาวรดีว่ะอะไรเงี้ยผมก็เลยถ่ายมานะครับจริงๆดูอะไรอาวรนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะก็มีรูปไอ้เนี่ยปั๊มน้ำเนี่ยขายได้หกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เลยอะผมแบบแม่งเอ้ยกูต่อไปนี้กูเจออะไรสวยกูก็จะถ่ายอะไรน่าถ่ายกูก็จะถ่ายให้หมดนะครับ <laughs> เอาละครับมาดูอีกสามรูปถัดไปครับรูปอะไรอ่ะได้ตั้งเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ครับโอเคนะครับรูปที่ขายได้อันนี้นี่นี่ก็สาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับเป็นกระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบปลูกเองที่บ้านครับผมปลูกกระเจี๊ยบเองครับก็ไม่ได้ประหยัดนะครับแต่ว่าอยากกินผักที่ปลอดสารพิษนะครับรูปนี้ครับมาอีกแล้วครับมีคนไลค์ถึงสามร้อยเก้าไลค์เลยทีเดียวนะครับก็มันมันเป็นติด EyeEm Bestseller ไงมันก็อย่างเงี้ยแหละก็ป๊อปนะครับแล้วก็รูปนี้น้ำท่วมครับโอ้โหเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เย้น้ำตาไม่จะไหลต่อไปนี้กูจะถ่ายรูป นี่ครับจระเข้จระเข้ก็ได้สาม ยู เอส ดอลลาร์มั้งอ่าสาม ยู เอส นะครับ เอาครับโอ้โหเห็นเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆนี่ครับโอ้โหไฮไลท์ครับไฮไลท์ของงวดนี้นะครับก็มี รูปนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูชัดๆนะครับ โหพวกนี้นี่แพงๆทั้งนั้นเลยมี มีอยู่รูปเดียวที่ได้สาม ยู เอส เนาะ นี่นี่ โอ้โหว่า รูปสนิมเนี่ยเอาเลยดีกว่าเนี่ยเนี่ยใช้ iPhone ถ่ายนะครับคือเดินไปกินข้าวแล้วเห็นเอ๊ะมันก็น่าถ่ายดูนะ อ่ะก็ลองกดมาดูมีคนไลค์สองคนเองนะ แต่ว่า ขายได้ถึง สี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ <laughs> iPhone <laughs> อ่ารูปนี้ก็โอ้พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ รูปนี้ก็ตอนไปถ่ายนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะเดินเดินไปเฮ้ยมุมนี้สวยดีว่ะมีช้างเดินมาด้วยอะไรเงี้ยก็กดปั๊บ โดนไปครับ <laughs> หกสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยไร้สาระมากเลยอันนี้ใช้ mirrorless ของ Sony นะครับแต่จำรุ่นไม่ได้นะครับ สองไลค์ครับ สองไลค์ ก็ขายไปได้สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดสองสอง ตัดไปครับ <laughs> นี่อันนี้ก็ไร้สาระนี่รูปนี้ขายได้หลายครั้งมากเลยนะ อ่าติดติด best seller ของผมเหมือนกันนะครับแต่งวดนี้ได้แค่สาม ยู เอส ดอลลาร์เองเห็นไหมครับ เย้ยโคตรดีใจเลยกูตัดแม่งมันถูกหวยมันได้เป็นหมื่นเลยสัตว์เอ้ย <laughs> ตอแหลเนอะแล้วก็นี่รูปรถติดครับ อ่าฮะอ่าฮะ กูแบบไร้สาระมากเลยรูปรถติดได้ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ตึง นะครับใช้เลนส์กับกล้องกระจอกมากเลยเลนส์สามห้าแปดสิบนะครับ ขึ้นลาด้วยแล้วก็กล้อง Nikon ดี สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้โอ้โหกดไป หกหมื่น กว่ารูปนะครับแล้วก็ขายไปอีก ขายไปได้ แปดพัน อันนี้ก็รูปสุดท้ายแล้วครับเป็นรูปธรรมดาครับอันนี้ใช้ Nikon ดี ทู เอ็กซ์ กับเลนส์ หนึ่งร้อยห้า สองจุดห้า ครับเปิดถ่ายที่ สองจุดห้า เลยนะ เอฟ สองจุดห้า เพราะว่า ดี ทู เอ็กซ์ เนี่ยเวลา ปรับ ไอ เอส โอ สูงๆน้อยมันเยอะมากเลยก็ได้สาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่สีของ ดี ทู เอ็กซ์ เนี่ยสวยมากเลยแมวมากวนละ โอเควันนี้เราพูดกันแค่นี้ดีกว่านะครับแต่ว่าโอ้โหแบบแม่งเอ้ยกดเลยดีกว่าเพเอาเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับ ผมทำเงินกับ EyeEm มาแล้ว สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับ สวัสดีครับ